เรื่อง สามคูณแปด เป็นเท่าไหร่ เอียนฮุยชายหนุ่มผู้ใฝ่ศึกษามีคุณธรรมงดงามเป็นศิษย์รักของขงจื้อมีอยู่วันหนึ่งเอียนฮุยออกไปทำธุระที่ตลาดเห็นผู้คนจำนวนมากห้อมล้อมอยู่ที่หน้าร้านขายผ้าจึงเข้าไปสอบถามดูทำให้รู้ว่าเกิดการพิพาทกันขึ้นระหว่างคนขายผ้ากับลูกค้าเขาได้ยินลูกค้าตะโกนเสียงดังโหวกเวกว่า
สามคูณแปดได้ยี่สิบสามทำไมท่านให้ข้าจ่ายเงินตั้งยี่สิบสี่เหรียญล่ะ
เอียนฮุยจึงเดินเข้าไปในร้านหลังจากทำความเคารพแล้วจึงกล่าวว่า
พี่ชายสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่จะเป็นยี่สิบสามไปได้ยังไงพี่ชายคิดผิดแล้วไม่ต้องทะเลาะกันหรอก
คนซื้อผ้าไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งชี้หน้าเอียนฮุยและกล่าวว่า
ใครให้เจ้าเข้ามายุ่งเจ้าอายุเท่าไรกันจะตัดสินก็เพียงท่านคงจื้อเท่านั้นผิดหรือถูกมีท่านผู้เดียวที่ข้าจะยอมรับฟังไปไปหาท่านคงจื้อกัน
เอียนฮุยกล่าวว่า
ก็ดีถ้าหากท่านคงจื้อบอกว่าท่านผิดท่านจะทำอย่างไร
คนซื้อผ้าก็เลยกล่าวว่า
หากท่านวินิจฉัยว่าข้าผิดข้ายอมให้หัวหลุดจากบาเลยแล้วถ้าเจ้าผิดล่ะ
เอียนฮุยก็เลยกล่าวว่า
หากท่านวินิจฉัยว่าข้าผิดข้ายอมถูกปลดหมวก
ซึ่งก็หมายถึงการถูกปลดจากตำแหน่งทั้งสองจึงเกิดการพนันกัน เมื่อขงจื้อสอบถามจนเกิดความกระจ่างก็ยิ้มให้กับเอียนฮุยและกล่าวว่า
สามคูณแปดได้ยี่สิบสามถูกต้องแล้วเอียนหุยเธอแพ้แล้วถอดหมวกของเธอให้พี่ชายท่านเสีย
เอียนฮุยไม่โต้แย้งยอมรับในการวินิจฉัยของท่านอาจารย์จึงถอดหมวกที่สวมให้แก่ชายคนนั้น ชายผู้นั้นเมื่อได้รับหมวกก็ยิ้มสมหวังกลับไป คำวินิจฉัยของขงจื้อ ต่อหน้าแม้เอียนฮุยจะยอมรับแต่ในใจกลับไม่คิดเช่นนั้นเอียนฮุยคิดว่าท่านอาจารย์ชรามากความคิดคงเลอะเลือนจึงไม่อยากอยู่ศึกษากับขงจื้ออีกต่อไปพอรุ่งขึ้นเอียนฮุยจึงเข้าไปลาอาจารย์กลับบ้านด้วยเหตุผลที่ว่าบ้านเกิดเรื่องราวต้องรีบกลับไปจัดการขงจื้อรู้ดีว่าเอียนฮุยคิดอะไรอยู่จึงไม่ได้สอบถามมากความ อนุญาตให้เอียนฮุยกลับบ้านได้ ก่อนเอียนฮุยจะเดินทางกลับได้เข้าไปกราบลาขงจื้อขงจื้อกล่าวอวยพรและให้รีบกลับมาหากเสร็จกิจธุระแล้วพร้อมกันนั้นก็กำชับว่า
อย่าแฝงเร้นกายใต้ต้นไม้ใหญ่ อย่าฆ่าผู้ใดหากไม่ชัดแจ้ง
เอียนฮุยคำนับพร้อมกล่าวว่า
ศิษย์จะจดจำใส่ใจ
แล้วก็ลาอาจารย์ออกเดินทางไป เมื่อออกเดินทางไปได้ระยะหนึ่งเกิดพายุลมแรงสายฟ้าแลบแลบเอียนหุยคิดว่าต้องเกิดพายุฝนเป็นแน่จึงเร่งฝีเท้าเพื่อเข้าไปอาศัยอยู่ในต้นไม้ใหญ่แต่ก็ฉุกคิดถึงคำกำชับของท่านอาจารย์ที่ว่า
อย่าแฝงเร้นกายใต้ต้นไม้ใหญ่ อย่าฆ่าผู้ใดหากไม่ชัดแจ้ง เราเองก็ติดตามท่านอาจารย์มาเป็นเวลานานลองเชื่อท่านอาจารย์อีกสักครั้ง
คิดได้ดังนั้นจึงเดินออกจากต้นไม้ใหญ่ในขณะที่เอียนหุยเดินไปได้ไม่ไกลนักบัดดลสายฟ้าก็ผ่าลงมาต้นไม้ใหญ่นั้นล้มลงต่อหน้าต่อตาเอียนหุยตะลึงพลึงเพลิดคำกล่าวของพระอาจารย์ประโยคแรกเป็นจริงซะแล้ว
เอ๊ะหรือตัวเราจะฆ่าใครโดยไม่รู้สาเหตุ
เอียนหุยจึงรีบเดินทางกลับกว่าจะถึงบ้านก็ดึกแล้วแต่ไม่กล้าปลุกคนในบ้านเลยใช้ดาบที่นำติดตัวมาค่อยๆเดาะประตูห้องของภรรยาเมื่อเอียนหุยคลำไปที่เตียงนอนก็ต้องตกใจทำไมมีคนนอนอยู่บนเตียงสองคนเอียนหุยโมโหอย่างแรงจึงหยิบดาบขึ้นหมายจะปลิดชีวิตผู้ที่นอนอยู่บนเตียงเสียงกำชับของท่านอาจารย์ก็ดังขึ้นมาอีก
อย่าแฝงเร้นกายใต้ต้นไม้ใหญ่ อย่าฆ่าผู้ใดหากไม่ชัดแจ้ง
เมื่อเขาจุดตะเกียงก็เห็นว่าคนหนึ่งคือภรรยาของเขาส่วนอีกคนหนึ่งคือน้องสาวของเขานั่นเองพอฟ้าสางเอียนหุยก็รีบกลับสำนักเพื่อพบหน้าขงจื้อแล้วจึงรีบคุกเข่ากราบอาจารย์และกล่าวว่า
ท่านอาจารย์คำกำชับของท่านได้ช่วยชีวิตของศิษย์ภรรยาและน้องสาวไว้ทำไมท่านจึงรู้เหมือนตาเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับศิษย์บ้าง
ขงจื้อพยุงเอียนหุยขึ้นลุกนั่งและกล่าวว่า
เมื่อวานอากาศไม่สู้ดีนักน่าจะมีฝนตกฟ้าแลบเป็นแน่จึงเตือนเจ้าว่าอย่าแฝงเร้นกายใต้ต้นไม้ใหญ่และเมื่อวานเจ้าจากไปด้วยโทสะแถมยังพกดาบติดตัวไปด้วยอาจารย์จึงเตือนเจ้าอย่าฆ่าผู้ใดหากไม่ชัดแจ้ง
เอียนหุยโค้งคำนับ
ท่านอาจารย์ขาดดังเทวดาศิษย์รู้สึกเคารพเลื่อมใสท่านเหลือเกิน
ขงจื้อจึงเตือนเอียนหุยว่า
อาจารย์รู้ว่าที่เจ้าขอลากลับนั้นเป็นการโกหกที่จริงแล้วเจ้าคิดว่าอาจารย์แก่แล้วความคิดเลอะเลือนไม่อยากศึกษากับอาจารย์อีกแล้วเจ้าลองคิดด้วยดีสิอาจารย์บอกเจ้าว่าสามคูณแปดได้ยี่สิบสามเจ้าแพ้ ก็เพียงแค่ถอดหมวกหากอาจารย์บอกสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่เขาแพ้นั่นหมายถึงชีวิตของคนคนหนึ่งเจ้าคิดว่าหมวกหรือชีวิตสำคัญยิ่งกว่ากัน
บางครั้งคุณอาจเอาชนะคนอื่นด้วยเหตุผลของคุณแต่คุณอาจจะสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดไปเรื่องราวต่างๆแบ่งเป็นหนักเบารีบช้าอย่าเป็นเพราะต้องการเอาชนะให้ได้แล้วทำให้เสียใจไปตลอดชีวิตถอยหนึ่งก้าวทะเลกว้างฟ้างามทะเลาะกับลูกค้าต่อให้ชนะคุณก็แพ้อยู่ดีเพราะลูกค้าอาจจะไม่มาซื้อสินค้ากับคุณอีกทะเลาะกับเฒ่าแก่ต่อให้คุณชนะคุณก็แพ้อยู่ดีเพราะถึงปลายปีคุณอาจจะเจอซองขาวทะเลาะกับภรรยาต่อให้ชนะก็ต้องแพ้อยู่ดีเพราะเธอจะไม่สนใจดูแลคุณเลยทะเลาะกับเพื่อนต่อให้ชนะก็แพ้เช่นกันเพราะคุณอาจจะเสียมิตรภาพจากเพื่อนดีๆที่คบกันมาเป็นเวลานานใบชาเกิดสีสวยและกลิ่นหอมน่าลิ้มลองได้ก็เพราะโดนน้ำร้อนลวกชีวิตของคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะเผชิญกับอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่าจึงเหลือไว้เป็นตำนานให้เล่าขานน่าติดตามความรีบร้อนทางอารมณ์อาจนำมาซึ่งความเสียหายอีกมากมายในวันเวลาที่เผชิญกับความทุกข์ยากก็แค่ชะลอชีวิตให้ช้าลงเพื่อจะได้มองเห็นอะไรๆให้ชัดเจนขึ้นเปิดใจให้กว้างขึ้นโกรธเคืองทุกอย่างให้น้อยลงมีอารมณ์ขันให้มากขึ้นวิตกกังวลให้น้อยลงหวาดกลัวให้น้อยลงและเพิ่มความกล้าให้มากยิ่งขึ้นการแก้ไขปัญหาบางอย่างนั้นเร่งรีบก็ไม่ได้เพราะถ้าเราวิ่งเร็วอยู่ตลอดเวลาเราอาจจะวิ่งเลยประตูทางออกของปัญหาเพียงเพราะมองไม่เห็นก็ได้นะคะ
อยากมีสุขไหมมันง่ายนิดเดียวอย่าเที่ยวเก็บทุกข์เอามาใส่ใจ อะไรสนุก จงสุขเข้าไป อะไรไม่ไหว รีบหยุดทันที หากมีใครเขามาแย่งรักไปอย่ามัวหวั่นไหวทำใจให้ดีบางคนโศกเศร้ามองโลกปัดสีใครมองอย่างนี้ก็ผิดตำรา โลกคือดาวดวงเดียวที่มีชีวิตเกิดมา ดาวดวงอื่นไม่ขึ้นแม้รา เบิ่งตามองโลกให้เป็น สุขเศร้านั้นนา มันอยู่ที่ใจจิตจะแจ่มใส ทำใจให้เย็นจงมีความสุขสนุกให้เป็นลืมเลือนเรียกเร้นเว้นสิ่งแสลงอารมณ์ โลกคือดาวดวงเดียวที่มีชีวิตเกิดมา ดาวดวงอื่นไม่ขึ้นแม้รา เบิ่งตามองโลกให้เป็น สุขเศร้านั้นนามันอยู่ที่ใจจิตจะแจ่มใส ทำใจให้เย็นจงมีความสุขสนุกให้เป็นลืมเลือนเรียกเร้นเว้นสิ่งแสลงอารมณ์